ราคา pivot สามศูนย์สี่หนึ่ง ราคาเฝ้าระวัง สามศูนย์สี่ห้า ถึง สามศูนย์สี่เจ็ด สองราคานี้ไม่ให้เปิด position ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ Entry buy สามศูนย์สี่ห้า ที พี หนึ่ง สามศูนย์ห้าหนึ่ง ที พี สอง สามศูนย์ห้าเจ็ด และ ที พี ที่ สาม สามศูนย์หกแปด ราคา เอส แอล สามศูนย์สามเจ็ด หรือใครจะรอ buy limit นะคะ ที่บริเวณ สามศูนย์สองห้า ถึง สามศูนย์หนึ่งสี่ ราคา sell sell entry ค่ะ สามศูนย์สามเจ็ด ที พี หนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง ที พี ที่ สอง สามศูนย์สองห้า ที พี ที่ สาม สามศูนย์หนึ่งสี่ และ เอส แอล ที่ สามศูนย์สี่ห้า หรือใครจะรอราคา sell limit นะคะ มี สอง ราคา ราคาแรก สาม ศูนย์ ห้าเจ็ด ที พี สามศูนย์สามศูนย์ เอส แอล ที่ สามศูนย์หกแปดเอ่ออีกราคาหนึ่งนะคะ sell limit ที่ สามศูนย์เจ็ดห้า ที พี สามศูนย์ห้าศูนย์ เอส แอล ที่ สามศูนย์แปดห้า นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์กราฟทองคำนะคะ ช่วงตลาดเอเชียเปิดเช้าวันนี้ พร้อมอัปเดตข่าวสารสำคัญประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด กับครูพี่กุ๊ก Billion Academy เปิดตลาดเท่ากับเปิดโอกาส ถ้ายังลังเลกำไรอาจไม่ใช่ของคุณนะเป็นไงคอนเทนต์ครูพี่กุ๊กเจ๋งปะล่ะเอาละค่ะ เรามาดูใน time frame day กันก่อนเนาะ ใน time frame day นะ จะเห็นได้ว่าราคาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนี่ยได้ปิดแท่งแดงก็คือปิดลบนั่นเองเนาะ แต่ว่าเอ่อกราฟทองคำเนี่ยราคาของทองคำเรานะคะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนเลยเนาะตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเขาเป็นยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ ยังไม่ได้เสียโครงสร้างใด ๆ นะ แต่ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยทำเอ่อทำ high สูงสุดไว้นะคะที่ สามศูนย์สี่สี่ ถึง สามศูนย์สี่หก แล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลงมาชั่วคราวนะคะ เพราะว่าเอ่อเวลาที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่เนี่ยราคาก็แรงขายก็ได้มีแรงเทลงมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นระวังนิดนึง เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนะคะใน time frame day มีโอกาสไปต่อนะคะใน time frame day แต่ว่าต้องผ่านแนวต้านสำคัญไปก่อนนะคะ แนะนำนะคะ <coughs> แนะนำให้เฝ้าดูราคา สามศูนย์หกแปด ถึง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ หากราคาทะลุขึ้นไปได้ อาจเห็นการทำ new high ใหม่นะคะ เอาละค่ะ เราไปดูกันใน time frame เอช สี่ ใน time frame เอช สี่ นะคะ จะเห็นได้ว่า ราคาทองคำก็ยังอยู่ในเอ่อแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนเนาะ ราคาเนี่ย สามศูนย์สี่สี่ ถึง สามศูนย์สี่หก นะคะ เป็นแนวต้านสำคัญ เดี๋ยวเราไปดูแนวต้านแนวรับใน time frame เอช หนึ่ง กันเนาะ ราคานะคะมีการพักตัวเล็กน้อยหรือว่า sideway นั่นเองตรงบริเวณเอ่อสามศูนย์สามห้า สามศูนย์สามศูนย์ค่ะถึงสามศูนย์ห้าศูนย์เนาะก็คือช่วงบริเวณนี้นะอ่ะมันจะเป็นช่วงบริเวณนี้นะคะ เป็นการเอ่อเป็น sideway ในกรอบแคบๆนะคะในใน time frame เอช สี่ เนาะแล้วก็จะเห็นได้ว่า Elliott Wave เนี่ยก็ยังอยู่ในในขาขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูกันใน time frame เอช หนึ่ง อ่าใน time frame เอช หนึ่ง ขอลบนิดนึงอ่าใน time frame เอช หนึ่ง สังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย อันนี้พอร์ตราคาในระบบของครูพี่กุ๊กได้ขึ้นมาให้แล้วนะคะว่า ราคา buy มี สาม ราคา ราคาแรก สามพันสามสิบ ราคาที่ สอง สามพันสามสิบสอง ราคาที่ สาม สามพันสามสิบห้า เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าในกรณีแบบนี้ Entry buy เนาะอยู่ที่ สามพันสี่สิบห้า แต่ราคาเนี่ย แท่งเทียนเขาเป็นสีแดง แสดงว่าราคาเนี่ยมีแรงขายลงมานะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าชั่วโมงที่แล้วเนี่ย มันก็เป็นแท่งเขียวนะ แต่ว่าตอนแรกเป็นแท่งแดงแหละแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปเป็นแท่งเขียวนะคะ แต่ว่าถ้ารอราคา สามพันสามสิบห้า สามพันสามสิบสอง สามพันสามสิบ ตรงนี้ สามารถเปิด position buy ได้นะคะ ในกรณีที่ราคาของแท่งเทียนเขายังลงมาต่อ เราก็เปิด buy ตามนี้เลยนะคะ ตามระบบของครูพี่กุ๊กเลย ตัวเลขพอร์ตขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นว่าใน time frame เอช หนึ่ง เนาะราคาก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะคะ มีการแกว่งตัวเช่นเดียวกันค่ะในเอ่อในราคาที่ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ก็คือตรงบริเวณนี้เลย ถึง สามพันหกสิบ นะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองเนาะเป็นเป็นการแกว่งตัวของเขานะคะ ราคา กราฟเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นการสร้างฐานตรงนี้ เพราะว่าเห็นไหมว่า ตรงนี้เนี่ย wave ห้าของขาขึ้นนะคะ ขึ้นแล้วและอันนี้ wave ศูนย์ของขาขึ้นได้ขึ้นใหม่แล้วนะคะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ย wave ศูนย์เขาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ แสดงว่าเขาก็ต้องมีการปรับฐานตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็จะขึ้นไปนะคะ อันนี้มุมมองส่วนตัวในในความคิดเห็นส่วนตัวของครูพี่กุ๊กนะ แล้วก็ราคานะคะ ราคาเนี่ยอยู่ใกล้โซนแนวต้านสำคัญก็คือ สามศูนย์ห้าศูนย์ ถึง สามศูนย์ห้าเจ็ด นั่นเองเนาะ ตรงนี้นะคะ มีแรงขายในบางส่วนนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแรงนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูแนวรับแนวต้านที่สำคัญใน time frame เอช หนึ่ง นะคะอ่าเรามาดูที่แนวรับกันก่อนเลย แนวรับที่สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ สองสิบห้า ตรงนี้เลยนะคะ ถึง สามสิบ ตรงบริเวณนี้เนาะอ่าตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ตรงบริเวณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับแรกนะคะ จะเป็นแนวรับแรกเลยใน time frame เอช หนึ่ง นะ เป็นแนวรับแรก อืม เดี๋ยวนะ แนวรับเดี๋ยวครูพี่กุ๊กขอเปลี่ยนสีให้หน่อยนะคะ อ่าแนวรับเป็นสีเขียวเนาะเออ แล้วก็แนวรับต่อไปนะคะ เป็นแนวรับแข็งแรงนะคะ ก็คืออยู่ที่ สามศูนย์หนึ่งสี่ เลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย สามศูนย์หนึ่งสี่ นะคะอ่าส่วนแนวรับถัดไปนะคะ ก็คือ สองเก้าเก้าเจ็ด ถึง สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะคะ สองเก้าเก้าเจ็ด ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ สามศูนย์สามศูนย์ อ่า ตรงบริเวณนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นแนวรับที่เออเป็นโซนสำคัญนะคะ อันนี้เป็นโซนสำคัญเลยทีเดียวนะอืมอันนี้นะคะ อันนี้จุดเฝ้าระวังเนาะ จุดเฝ้าระวังเดี๋ยวครูพี่กุ๊กทำกรอบให้นะคะ จุดเฝ้าระวังจะอยู่ตรงนี้ ไม่ออก position นะคะอ่า จุดเฝ้าระวัง จุดเฝ้าระวังเอาสีเหลืองเนาะ จะได้เห็นชัดๆ อ่า จุดเฝ้าระวังเอาสีเหลือง ตรงนี้นะคะ ลายตาไปหมดเลยไหมอ่ะ ทีนี้เรามาดูแนวต้านที่สำคัญนะ แนวต้านแรกนะคะ จะอยู่ที่ สามศูนย์ห้าเจ็ด ถึง สามศูนย์หกศูนย์ อันนี้เป็นแนวต้านแรก และเป็นแนวต้านหลักนะคะของรอบนี้เลยอ่า สามศูนย์ห้าเจ็ด นะ ถึง สามศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้นะคะ แค่ สามร้อย จุดแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้เป็นแนวต้านแรก ถ้าเขาเบรกขึ้นไปได้นะ ราคาก็อันนี้แนวแนวต้านแนวต้านเอาสีแดงดีกว่าเนาะ นี่จะได้เห็นชัดๆ อ่า เห็นไหม แล้วก็แนวต้านต่อไปนะคะเป็น สามศูนย์เจ็ดห้า สามศูนย์เจ็ดห้า จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แนวต้านเนี้ยเป็นแนวต้านถัดไป หากเขาเบรกที่ราคา สามศูนย์หกศูนย์ ไปได้ และแนวต้านสุดท้ายของเราค่ะคุณขาอยู่ที่ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ เลยนะคะ ตรงนี้ ถ้าราคาเขาแรงพอนะ หมายถึงว่าแข็งแกร่งมากเลย แรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องและรุนแรงนะคะ เขาจะต้องไปถึงแน่นอนนะอ่ะทีนี้อย่าลืมนะเอ่อเดี๋ยวครูพี่กุ๊กเน้นเน้นให้หน่อยหนึ่งว่า ตรงราคา สามศูนย์สองห้า ถึง สามศูนย์หนึ่งสี่ เนี่ย เป็นราคาที่สามารถเปิด position buy ได้นะ อันนี้นะคะ สามารถเปิด position buy ได้อ่ะเปิด position buy ได้ครูพี่กุ๊กใช้สีฟ้าแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้สามารถเปิด position buy ได้นะคะ ตรงบริเวณนี้นะ งงกันไหมเนี่ยสีนะคะ แนวรับเป็นสีสีแดงแดงส้มๆอันนี้เนาะจุดเฝ้าระวังเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เอ่อแนวรับจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จุดที่เข้า buy ได้หากหากเขาเขาหลุดแนวรับมาแล้วนะคะ จะเป็นตรงบริเวณนี้นะคะเอาละค่ะ สรุปเนาะสรุปเอ่อสรุปแผนการเทรดในวันนี้นะคะ ใน time frame day เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นใหญ่ มีโอกาสทะลุ สามศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้นะคะ ส่วนใน time frame เอช สี่ เนี่ย เป็นขาขึ้นนะคะ แต่ก็รอเข้า buy เมื่อราคาย่อลงมานะคะ ใน time frame เอช หนึ่ง เป็นการแกว่งตัวเหมือนกันนะคะ เหมือนจะเป็น sideway นิดๆแหละนะคะ ก็เข้าตามที่บอกเลยนะ ก็คือรอ buy ที่ สามศูนย์สี่ห้า ตรงนี้นะคะ ถ้าราคาเขาเอ่อผ่านผ่านไปนะคะ เราสามารถตั้ง buy stop ตรงนี้ได้ สามศูนย์สี่ห้า ตรงนี้นะ หรือใครจะรอ buy limit เอ่อตรง สามศูนย์หนึ่งสี่ ถึง สามศูนย์สองห้า ก็ได้ หรือใครจะเข้าตามระบบครูพี่กุ๊กก็ได้ สามศูนย์สามห้า สามศูนย์สามสอง และ สามศูนย์สามศูนย์ นะ ประมาณนี้นะคะเอาละค่ะ วันนี้ครูพี่กุ๊กต้องขอจบการวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงหวังว่าการวิเคราะห์ของครูพี่กุ๊กเนาะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ เพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเข้าเทรดในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือน กดติดตาม กด Subscribe นะคะเอ่อที่เพจ Facebook Billion Academy นะคะ YouTube TikTok Billion Academy Thailand นะคะ แล้วก็เว็บไซต์เอ่อ billion academy dot net ด้วยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะเจ็ดโมงครึ่งวันนี้ครูพี่กุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ